สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ต้นกะสิมาเฮ็ดขนมหวานเด้อครับพี่น้อง ขนมหวานจากเห็ดอิหยังไงก่อน
ตาโล่
เห็ดตาโล่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดตาโล่ที่ไปเก็บมานะครับเนาะ นี่ล้างทำความสะอาดแล้ว อันนี้อิหยัง ดำๆ นี่คืออะไร เห็ดตาโล่ อันหน่วยนี้คือตัดออกแล้วยัง
เอา
ออกเบา เห็ดตาโล่ เสร็จแล้วก็สิใส่น้ำเชื่อมครับ อันนี้ต้นบ่เคยเฮ็ดเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ได้ยินพี่น้องว่าเอาลองเอามาเชื่อมเบิ่งเนาะ เอิ้นว่าอิหยังก่อน มันเป็นเชื่อมนะ คล้ายๆ กับอิหยังเนาะ บวชแตงไทยนะ อาจคือ ใส่น้ำตาลใส่กะทิ มักหวานหน่อยหวานหลายเฮาก็อันนี้เลย เห็ดนี่ต้มให้มันสุกก่อนเด้อครับพี่น้องครับ จั่งค่อยเอามาปรุงเนาะครับเนาะ เห็นพี่น้องคอมเมนต์ถามอยู่ว่า เอามาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วทำกินเลยใช่ไหม ปรุงเลยใช่ไหม บ่แม่นพี่น้อง ต้องเอามาต้มก่อนนะครับเนาะ ต้มให้มันสุกก่อน อันนี้ต้นก็ต้มแล้วล่ะครับ อันนี้เอามาต้มอีกรอบหนึ่ง ต้มกับน้ำตาลครับ ลองชิมกันครับ หวานแล้ว ใส่กะทิให้อ้าย หอมจังเลย หอมบ่อ้าย หอมหอม บ่น่าเชื่อเลยพี่น้อง นี่เห็ดเด้อครับนี่ เนาะ เป็นไง <laughs> หอมมาก นะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งพี่น้อง ปิดท้ายนะครับเนาะ อันอิหยังนี่อ้าย
ขนุน
ใส่ขนุน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใส่ไปเลยบ่
อืม เลย เลย
ใส่หมดเลย เจ้าสิกินแต่ขนุนแม่นบ่ <laughs> แต่ก่อนเราบ่กล้ากินพี่น้อง เอามันก็เป็นตาแซ่บปานนั้นเด้ล่ะอ้าย นะ อันให้ขนุนเพิ่นอ่อนๆ จักหน่อยก็ได้ ต้มให้ขนุนอ่อนจักหน่อย เติมกะทิอีกจักหน่อยดีกว่า ชอบมันๆ เนี่ย แต่ละบุ เห็นแต่บักหมี่ นี่ครับพี่น้องครับ หน้าตาเพิ่นนะครับเนาะ เมนูนี้เรียกว่าอิหยังไง กะทิ
เชื่อม
เชื่อมเห็ดตาโล่ แล้วก็ใส่บักหมี่ ขนุนครับพี่น้อง มา นี่ตักกินแล้วเด้อครับ บัดทีนี้ บัดทีนี้สิตักแจกแล้ว อันนี้เฮ็ดหน่อยๆ ซิมๆ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เราเก็บมาบ่หลายเนาะครับเนาะ ว่าแซ่บบ่อ้าย
น่าจะแซ่บ
น่าจะแซ่บ คนแรกลุงนาค เห็ดเด้อนั่นไอ้นาค เห็ดตาโล่แหม
หอมขนุนกับน้ำกะทิ
แม่นบ่อ้ายหอมขนุนกับน้ำกะทิ
ฮ้อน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  ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวกิน เย็นกัน เป่าเป่าเป่า
ใช่ไหมนะ
ให้แม่ ไปไสล่ะ
เป่าเย็นเถิน
อ๋อไปบ้วนปาก <laughs> เคี้ยวหมากอยู่ ไว้ก่อน
นั่นน่ะเห็นบ่ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ลงไปเล่นกับหมาก่อนไหม
ได้ละนะ
ลงไปเล่นกับหมากันแล้วไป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  ไปลงไปเล่นกับหมาก่อนค่อยกิน มันฮ้อน
ของนี่นะ
เบิ่งแน่ โอ้ยมันสิรั่ว
ซิมเบิ่งอ้ายของเจ้า
นี่ของ
กล้ากินบ่หมูเอาเห็ดนำติ
นี่ของเรา
ซิมเห็ดนำอยากเห็นกินเห็ดแหมเบิ่งแหน่เพิ่นตักเอาแต่บักหมี่เบิ่งแหน่
เป่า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 เร็ว
โอ้ยหวานบักหมี่บ่แม่นหวานเห็ดดอกเด้อนี่
นั่นน่ะเห็ดก็มี
เออหวานเห็ดซิมเห็ดให้ข้อยเบิ่งนำแหน่
มันร้อน
จั่งใด
เบิ่งมึงลูกเอาให้ทิม เบิ่งมึงลูกเอาให้ทิม
ซิมเห็ดก่อนคำแรก
เอามาทิม
เฮ็ดหนัก <laughs> เป็นจั่งใด
ร้อน
มัน <laughs> มันแซ่บรึบ่แซ่บมันร้อนว่าซั้น
อืม
มันเป็นจั่งใดแซ่บ
แซ่บ
มาแม่แม่มาซิมแม่แม่
เอามาก่อน
เผ็ดเผ็ดฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เรามีน้ำแข็งบ่อ้ายเอาน้ำแข็งใส่คือสิเป็นตาแซ่บแหมข้อยว่าแหม เอาน้ำแข็งใส่เย็นเย็น
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเป่าเป่าเป่าก่อน
ไอ้นากินแล้วบ่
ตัวทิม
ฮะ
เป็นตัวทิม
ฮ้อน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 
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ยฮ้อน
ไอ้ก่อนเลาเป็นคนมักกินขนมหวานเด้อแม่เอ้ยเด้อพี่น้องครับ
อ่า
เป็นจั่งใด
ฮ้อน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 
สุดยอด
สุดยอด อู้ยตาแซ่บเนาะ
เย็นเถิดอากาศมันร้อน
มาเด้อพี่น้องมาตักเอาเด้อพี่น่ะพี่น่ะพี่น่ะ พี่น้องเคยเฮ็ดกินบ่ครับอันนี้คือครั้งแรกเด้อครับพี่น้อง ครั้งแรกกับการทำขนมหวานจากเห็ดครับพี่น้อง ส่วนมากก็ เมนูเห็ดก็สิเป็นเมนูแกงเมนู อั่น ก้อยไปจั่งซั้นเนาะครับเนาะ น้อยนักน้อยหนาแทบสิบ่เห็นเลยเอามาเฮ็ดขนมเนาะครับนี่ ก็ลองเอามาเฮ็ดกินเบิ่งครับพี่น้อง
โอ้ย ฮ้อน
แต่ก่อนว่าแซ่บก็แซ่บเนาะครับเนาะแต่ต้นบ่ทันได้ชิมดอกต้นถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ผู้ใดบ่ได้ซีบกินมื้อนี้จ้ะ
แม่นบ่ <laughs> แม่นว่าผู้ใดบ่ได้ชิมเดี๋ยวสิกินเบิดหนีจาก
อร่อยมาก
แซ่บนะแม่ ป๊าดแต่มื้อรุ่นเก็บมาหลายหลาย
ไปซิมน้ำแม่ไปซิมน้ำแม่เบิ่งไหม
มันมาที่มันกูดมันสุกโอ้มันบ่ทันฮ้อนโอ้มันบ่ทันเย็น
มันบ่ทันเย็น
หลานชายสาวเจ้า
เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะนี่บรรยากาศตอนแลงครับพี่น้องครับนี่
ทำไหวอะไรอยู่น่ะ ไปเบิ่งลูกเป่าหัน เป่าเป่า
ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับบัดนี้มาเฮ็ดอันของหวานสู่พี่น้องเบิ่งก็ของหวานก็บ่ได้เฮ็ดโดนโดนแล้วจักแซ่บบ่แซ่บดอกพี่น้องไอ้ก่อนว่าแซ่บก็แซ่บหั้นล่ะเนาะอ้ายเนาะ
แซ่บ
แซ่บแม่ก็ว่าแซ่บขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามาชมคลิปครับพี่น้องครับ <laughs> บ่ผิดบ่ถูก พ้อกันมื้ออื่นครับสวัสดีครับ
มันลุง
ไอ้ก้อน
คนเรียนกัน
แม่
สวัสดีค่ะ
ลุงนาค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปแล้วนะครับเนาะ
สวัสดีครับเออคุณยี่หลาสวัสดีครับ
ที่ลาบ่หวัดดีจ้าบ่
สวัสดีแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับว่าท่านเห็นหน้าเห็นตาว่าสิปิดคลิปว่าหันสิมาซิมให้พี่น้องเบิ่งได้ยินเพิ่นว่าแซ่บต้นซิมเบิ่งหั่นล่ะคำหนึ่ง บ่น่าเชื่อเลยพี่น้องว่ามันสิเข้ากัน
เป่าเป่าเป่าเอานั่งเอานั่ง
แต่ว่าถ้ามีอั่นน้ำแข็งใส่แซ่บ อื้อหือ อันตรงวุ้นมันแหมพี่น้อง มันถูกน้ำกะทิถูกน้ำตาลมันสิแบบ หวานๆคือขนมไทยเลย คืออันอิหยังเกาะไอ้นาค สิงคโปร์ลอดช่องเลยเนาะแม่นบ่แม่
เออเออ เออ
สิงคโปร์
เออคือสิงคโปร์นี่ โดยที่ว่าเราบ่ต้องไปปั้นแป้งยาก <laughs> เก็บเห็ดมาเฮ็ดเป็นสิงคโปร์แทน แล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมใส่อันนี้ บักมี่ หอมตัดกันอย่างดี
โอ้กูไม่ได้กินหรอก ตัวเขาได้กิน
<laughs> คุณหลานน้อยอันเอาเบิดแล้วคุณลุงนาคหลานน้อยกินเบิดแล้วยังอยู่อ้าย
ยังเยอะเลย
อยู่ในหม้อยังอยู่ เดี๋ยวตักไปฝากป้าบิ่งนำมันก่อน ไปเพิ่นไปลองซิมเบิ่งเพิ่นว่าว้ายเก็บมาหลายๆเลยว่า <laughs>
จ้า
กินอีกไหมพรุ่งนี้จะทำเยอะๆ
ขนุนหมดแล้วนะ
ขนุนหมดแล้ว เอออ๋อ ต้องไปหามาใหม่ มันต้องตัดกันกับขนุนนำ
คุณไปบ้านลุงหยวก
มันสิแซ่บ
แล้วมีลูกกินน้ำนะเว้ย
ไปครับพี่น้องครับเอาไว้ส่ำนี้เนาะแซ่บอีหลีพี่น้องการันตีเลยว่า อร่อยจริงๆพี่น้อง
เป่าเป่าเป่า
เป็นเมนูที่แบบว่า บ่คาดคิดเลยว่าเห็ดสิสามารถเฮ็ดเป็นขนมหวานได้เนาะหลังจากมื้อคืนเอามาก้อยเนาะแม่เนาะ
ไม่ได้ถือกินเห็ดเนี่ย
มันบ่ถือกินเห็ดเลยมันคือขนมหวานนี่แหละพี่น้อง
ขนมหวาน
ต้องได้ลองครับกรุบๆแล้วก็เป็นแบบเป็นวุ้นมันเข้ากันอธิบายบ่ถูกรู้แต่ว่าแซ่บหอม ไปครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อีกรอบหนึ่งนะครับเนาะบ๊ายบาย